จากการที่เน็ตได้ทำคลิปนะคะเกี่ยวกับอาจารย์ไพศาลแสนชัยไปเนี่ย2คลิปเนาะปรากฏว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มีผู้คนนะคะถามไถ่เข้ามาเยอะมากว่าอยากไปพบเจออาจารย์ไพศาลอยากให้อาจารย์ไพศาลช่วยนะคะ จริงๆใน2คลิปอะเน็ตอธิบายค่อนข้างชัดเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดความทุกข์คุณไม่เยอะอะอย่าไปเลย เพราะว่าปล่อยให้เขาคนที่มีความทุกข์ยากเรื่องแบบจะถึงแก่ชีวิตหรือไม่ถึงเนี่ยเขาได้มีโอกาสนะคะ ไปหาอาจารย์ไพศาลก่อนเราเถอะ แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันเน็ตจะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกสักทีเดียวนะคะ เพราะความทุกข์ของแต่ละคนบางทีมันเทียบกันไม่ได้ บางคนเขาทุกข์แบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาสาหัสแล้ว ทุกข์ของฉันก็ที่สุดแล้วอ่ะคือความทุกข์บางทีมันเทียบกันไม่ได้นะคะ ความเบาหนักของจิตใจที่เขารับไว้ในแต่ละ ห้วงของเขาแต่ละคนมันคงมาแบบเทียบกันไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็มีน้องอีกคนนึงเนาะได้คุยกันทางไลน์แล้วเขาก็แบบไลน์มาบอกว่าเฮ้ยความจริงอ่ะความทุกข์อะประมาณ 7-8 อ่ะก็อยากจะแก้บ้าง คือไม่ต้องให้มันทุกข์ล้นปี่จน 90 แล้วถึงจะไปแก้ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาคิดกันตรงนี้เนาะแต่ว่าในยามนี้ไม่ว่าคุณจะทุกข์ระดับไหนนะคะ ทราบข่าวมาว่าคิวของอาจารย์ไพศาลน่ะแน่นแล้วก็เต็มเอียดเขาหยุดรับคิวไปจนถึงสิ้นปีแล้วนะคะณวันนี้เขาไม่รับคิวแล้วนะคะ เพราะว่า มันแน่นมากจริงๆ ฉะนั้นการที่เราจะไปพบเจอหรือจะไปหาอาจารย์ไพศาลในห้วงเวลานี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต่อให้คุณไปก็ไม่รู้ว่าจะได้คิวไหมนั่นแหละ พอเป็นลักษณะนี้นะคะเน็ตก็เลยมาถามแล้วก็มาตั้งโจทย์กับตัวเองว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดคนบางคนเขาอยากขอขมากรรม แต่เขาไม่ได้สามารถไปพบเจออาจารย์ไพศาลได้เนี่ยมันจะมีวิธีไหนมั่งที่เขาจะขอขมากรรมได้ ก็เลยเป็นโจทย์เนาะให้เน็ตได้ตั้งแล้วก็ลองไปค้นหาดู แล้วเน็ตก็ไปพบเจอนะคะที่แรกในตอนนี้ว่าที่วัดสุทัศน์ตรงเสาชิงช้านะคะเขามีพิธีขอขมากรรม ตัวเน็ตเลยก็เลยเดินทางไปเนาะเดินทางไปนะคะเพื่อที่จะไปหาข้อมูลมาแบ่งปันกับทุกๆท่านเนาะได้ทราบกันนะพิธีขอขมากรรมที่วัดสุทัศน์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ทำง่าย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เมื่อเราเข้าไปในวัดถ้าคุณเข้าไปทางด้านหน้าวัดนะคะ ก็เลี้ยวเลาะไปทางซ้ายมือเนาะแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆ จนแบบด้านหลังๆข้างๆ จนเกือบท้ายๆแล้วค่ะ ก็จะเห็นเต็นท์คือจะเห็นเต็นท์ใหญ่มากแล้วผู้คนก็จะเยอะมากนะตรงนั้นเลยนะคะ ลองเข้าไป ที่นั่นน่ะเขาจะมีพิธีขอขมากรรมนะคะทำกับหลวงพ่อกลักฝิ่นหลวงพ่อกลักฝิ่นเนี่ยท่านเป็นพระพุทธรูปนะคะซึ่งเขาก็ถือว่ามีชื่อเสียง แล้วตอนนี้ผู้คนก็เข้าไปทำพิธีนี้กันเยอะมากพิธีขอขมากรรมนะคะที่วัดสุทัศน์เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆนะคะเพียงคุณมีเงินแค่55 บาทจัดไปได้เลยค่ะเราเข้าไปอะค่ะเขาเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราไปหยอดเงินในตู้นะ50 บาทเตรียมเงิน50 บาทแล้วก็ไปหยอดที่ตู้ถ้าเกิดใครไม่สะดวกเงินสดก็สามารถสแกนได้นะคะแล้วก็ไปรับตะกร้าดอกไม้เนาะในนั้นก็จะมีดอกบัว5ดอกแล้วก็ ธูปเทียนอย่างละ5แล้วเขาก็ให้เราเอาเหรียญ5นะเข้าไปวางไว้ในตะกร้านั้นด้วยนะคะเนี่ยค่ะตะกร้านี้ก็จะมีทุกอย่างก็คือ5 5 5 5นะเงิน5บาท ธูปเทียนแล้วก็ดอกบัวเมื่อเราได้แล้วค่ะก็เข้าไปในเต็นท์นะคะไปจุดเทียนแล้วก็จุดธูปจุดเทียนทั้ง5ดอกแล้วไว้ตรงบริเวณที่เขาจัดไว้ที่ใกล้ๆกันนะคะเมื่อจุดทั้งธูปทั้งเทียนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปรับใบนะกระดาษนะแผ่นไปประมาณแบบ A3 เลยอะค่ะใหญ่กว่า A4 เท่าหนึ่งเลยคือบิ๊กบึ้มมากแบบว่า2แผ่น4หน้ารับมาเลยค่ะคือได้เห็นกันชัดๆเลยว่าคำสวดตั้งแต่ สวดบูชาพระรัตนตรัยจนไปถึงสวดขอขมากรรมเนี่ยแบบว่าชนิดที่ว่าเต็มเหนียวเต็มแม็กนะคะ4หน้าเต็มๆพอเราได้แผ่นเนี้ยละคะ เนี่ยคาถาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไปนั่งนะคะแล้วก็น้อมจิตน้อมใจค่ะสวด อย่างที่ในนั้นบอกแล้วขอบอกเลยนะในแต่ละอย่างเนี่ยขอให้คุณน้อมจิตน้อมใจทำตามบทสวดที่เขาว่ากันรู้สึกว่าจากที่เน็ตไปลองดูนะคะจะเป็นสูตรของอาจารย์เรนนี่เนาะช่องส่องผีนั่นแหละซึ่งก็ถือว่าเป็นบทสวดที่ถูกร้อยเรียงมาเป็นอย่างดีแล้วก็ชัดเจนนะคะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือน้อมจิตน้อมใจตั้งสติให้มั่นแล้วก็สวด ทุกอย่างตามที่เขาให้มานะคะแล้วถ้าเกิดเราคิดตามน้อมจิตน้อมใจตามเชื่อเถอะว่ามันดีแน่ๆสำหรับคุณนะคะแว่วๆมาว่าหลายคนนะคะ สวดไปร้องไห้ไป บางคนนะคะพอถึงช่วงจังหวะที่พูดถึงการอะไรนะถอนคำสาปถอนคำสาบานขออโหสิกรรมต่างๆเนี่ยหลายคนร้องไห้และหลายคนขนลุกเกลียวซึ่งไม่แปลกนะคะเพราะว่าตัวเน็ตเองเนี่ยก็คือก็ขนลุกอะ พอสวดถึงบางจังหวะบางช่วงขนมันลุกจริงๆนะ ฉะนั้นนะคะก็แนะนำให้ไปกันเลยนะคะแล้วเมื่อเราสวดเสร็จนะคะเรียบร้อยนะคะเราก็เดินเข้าไปในหอที่มีหลวงพ่อกลักฝิ่นท่านอยู่นะคะนำดอกบัวนะคะไป เสียบไปในโถที่เขา วางไว้ให้แล้วก็นำเงิน5 บาทนะคะเข้าไปวางไว้บนพานก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีขอบอกเลยนะคะว่าเน็ตเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกคนถ้าได้ไปทำนะคะถ้าไปลองดูตรงจุดนี้เชื่อเลยค่ะร้อยทั้งร้อยออกมานะคะตัวเบาสบายแน่นอนเพราะว่าเราจะรู้สึกสบายใจเหมือนแบบ ปลดล็อกอะเหมือนปลดล็อกหรือปลดห่วงอะไรบางอย่างได้ไม่เชื่อลองไปทำดูแนะนำเลยค่ะ